ชื่อแม่ครัวเขาหมดไอ้บ้า
ได้ป่ะเนี่ยเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ของเขาอร่อยได้เหรอพี่โปย
ได้สิ
นัดกันหรือเปล่า
จัดมา
เจริญพรญาติโยม ญาติโยมที่นี่นะว้า
โอ้ยชิบหาย คนบ้าเลยมากินบ้านญาติโยม
ฮะ
ไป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 ชิบหาย
สองคนมันไม่ได้เรื่องหรอกครับคุณต๋อง
เพราะอะไรครับ
เอ้าคุณประชาสัมพันธ์ที่ดีมันต้องแบบ international กันสักนิดนึง
แบบไหน
เอาแบบสนามบินสุวรรณภูมินั่นไง
ภาษาอังกฤษ
ล้วนๆ
โชว์ท่านผู้มีเกียรติเลย
Excuse me please.
พูดได้ไงวะเฮ้ยขอจับมือทีว่าจับว่า
ถนัดซ้ายถนัดซ้าย
เฮ้ย เด็กดูอยู่ปะ
เด็กดูอยู่เปล่าเนี่ย
ดูครับ Excuse me please. I like TG101 go to America
เยี่ยม
ให้ไปถ่ายอยู่สั้นสลาทีซี
โอ้ย พาป้ามึงกลับสารคาม ได้ไหมพี่บาน
โอ้โหกูได้ยันเมียมึงอ่ะ
ก็ พี่เป๋ที่นอนอยู่ใต้บันไดเหรอโอ้ยชิบหายคนขาเป๋
เลอเมียขาเป๋เหรอ
ขาเป๋
เหี้ยกูนึกว่ามีอารมณ์
ทำไม
ซ้ายหน่อยเดียวเห็นตีนให้ไฟ
มันเป็นง่อย โชว์
ไม่จานครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
โล
เจ็ด
ไม่มี
ต้องการคนแบบนี้ครับ
ฮะ ไม่จะบ้านะครับคุณต๋องครับ
ไอ้พูดไม่รู้เรื่องที่ทางอบตเราต้องการมาก
ฮะเขาเป็นคนแบบนั้นเหรอ
แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีสคริปต์ให้พูดอยู่แล้ว คำใครคำมันจะไม่ซ้ำแต่ละคำพูดไม่เหมือนกัน
เฮ้ยผมพูดได้
อยากรู้ว่าเมียคุณศรีบานชื่ออะไร
เอาเมียน้อยเมียหลวง มีเมียสองคน
มีเมียสองคนเลยเหรอ
อีกคนแรกเลิกกันแล้ว
ทำไมเลิก
แม่งอยู่กับเราทุกคืนนอนกับเราทุกคืนแม่งพูดถึงแต่ผัวเก่า
โอ้อีเวนตะไลเอ้ย
อีกคนใหม่นี่ใช่ยังชั่วหน่อย
ยังไง
ไม่เคยพูดถึงผัวเก่าพูดถึงผัวใหม่ตลอดนี่ มันก็มันเข้าใจความรู้สึกของเราอ่ะ
เมียถูกหวยทุกงวดเมียสีบาน
รู้ได้ไง
ถูกกับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
หวยอะไรวะ
หวยครัว
หัว
เอาเมียหลวงชื่ออะไร
ชื่ออ้อม
งั้นสีบานต้องพูดคำนี้
คำไหนครับพี่ต๋อง
เจอหินแหกดูรูหินแลบลิ้นเลียหินผมผัวอีอ้อมบวบบวบ เงินเดือน 45,000
45,000
ครับ
เจออะไร
เจอหิน
เจออย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นี่เป็นสคริปต์ของทางเรา
ครับครับเอาใหม่เที่ยวดิ
เจอหินแหกดูรูหินแลบลิ้นเลียหินผมผัวอีอ้อมบวบบวบ
เจอหิน แลบลิ้นเลียหิน
มึงแหกหรือยังเนี่ย แหกก่อน
ขอประทานมา ไม่รู้เรื่องรู้ราวยังเด็กอยู่ อย่างเงี้ย เจอหิน
โอ้โหมึงจะแหกอะไรขนาดนั้น
คนมีพรสวรรค์ เจอหิน อะไร บอกให้ผมแหกเองไม่ต้องมาแหกให้ผม
เขาคุยโทรศัพท์ไม่เกี่ยวกับมึงเลย
เหรอ มาแหกแหกดูหน่อยผมแหกเองไม่ต้องมาแหกให้ดู เจอหิน แหกดูรูหิน
เปรี้ยวปากพูดถึงหิน
แลบลิ้นเลียหิน ผม หัวย่อง บวบบวบ
ใช้ได้ใช้ได้ท่องไว้ให้แม่นคุณออสจริงๆเลยบ้านเกิดเป็นคนที่ไหน
อ๋อผมเป็นคนกทม
กรุงเทพมหานคร
กลางโทมหาสารคาม
งั้นคนอีสานต้องใช้สำเนียงอีสานและพูดคำนี้
คำไหนครับ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักหิ้วหวีไปหิ้วหวีมานี่แน่นี่แน่เข็ดไหม สำเนียงอีสาน
ดูรูหิน
เบาๆสิเฮ้ย
ดูแม่ง
มึงท่องอะไรซะดังเนี่ย
แหกเบาๆเลยเฮ้ย นี่
แล้วไปแหกตรงหน้าเจ๊เขาหน่อยนะ ขยับไปที่อื่น
ค่อยๆแหกเฮ้ย
สำเนียงอีสาน
กล้วยตานี่ ปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเซี่ยวปลายหวีหัก
โอ้ย คนอีสานมันต้องเสียงดังฟังชัดแบบลูกข้าวเหนียวถึงจะมีโอกาสเข้ารอบ
เตี้ย
ใส่อารมณ์เต็มที่ให้โอกาสคนอีสานอีกครั้งหนึ่งครับ ใส่อารมณ์เต็มที่ครับ
กล้วยตานี่ ปลายหวีเหี่ยว น้ำไหลเซี่ยว ปลายหวีหัก หิวอีไป หิวอีมา นี่เนี่ยนี่เนี่ยเช็คว่า
เฮ้ย มีโอกาสเข้ารอบมีโอกาสเข้ารอบ พี่ปอยจริงๆแล้วบ้านเกิดเป็นคนที่ไหน
เวยตาลี่
ของเขา
ของเขาเนี่ย
ของเขา
อ้าวไม่ใช่
คุณเป็นป้าเกิดเป็นคนที่ไหน
คนเหนือเจ้า
คนเหนือ
คนเหนือเจ้า
คนเหนือแต่แต่กะ
คนเหนือแต่แต่เจ้า
งั้นคนเหนือต้องพูดคำนี้
พูดคำไหนเจ้า
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หินเจ้ายานัดหมอชิดแก้หินแก้ฝีเจ้าซื้อซะซื้อซะแล้วอยู่ฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดดไปฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดยที่โดดมาพ้นโดดน้ำเจ้าเจ้า
ขออีกเที่ยวดิ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หินเจ้ายานัดหมอชิดแก้หินแก้ฝีเจ้าซื้อซะซื้อซะแล้วอยู่ฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดดไปฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดยที่โดดมาพ้นโดดน้ำเจ้าเจ้า
หมื่น
45,000นะเงินเดือน
ช้าๆหน่อยสิ มึงไวเกินไปกูก็จำบ่ได้บอกจาดบอกจาดเง่าบอกตุ้มพิสลิดนกบอกไผ่แม่บอกเซนตึงยาการยางานละเนิ่มเนิ่มยาจานไว้ปั่นบอกหัวบ่ตั้งตึงหมอนเข้าไปตะกึ่งมึงเราก้า เอาจ้าจ้ากะ
พูดอย่างนี้หน้าอมตัวเด้อ
อมตัวพ่อมึงงั้น เอาช้าๆหน่อยดิ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หินเจ้ายานัดหมอชิดแก้หินแก้ฝีเจ้าซื้อซะซื้อซะร้านอยู่ฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดดไปฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดดอีกทีโดดไม่พ้นหล่นน้ำจอม เจ้า
ได้ไหมไม่ได้กูเอานะเจอหินนะเจ้า
ยานัดหมอมีแกฝีแกฮิต เจ้า อย่า กูกลัวแก้ผิดชิบหายเลยมึง อย่านัดหมอมีแก้ฝีแกฮิตเจ้าอย่านัดหมอชิดแก ฮิตแกฝีเจ้า ซื้อซะซื้อซะ ร้านอยู่ฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดดไปฝั่งโน้นโดดมาฝั่งนี้โดดอีกทีโหลดบ่พ้นดนน้ำดังจ่อมเจ้า
ใช้ได้ สำหรับคุณเล็กคดีเด็ดต้องใช้คำสุภาพสักนิดหนึ่ง
คำไหนครับ
เล่นวันไหนเล่นวันไหนคดีเด็ด
ออกคดีเด็ดจ้อจี้ทุกวันเสาร์
ตอนไหน
เอาบ่าย 3พี่ไม่เคยดูเหรอ
เฮ้ยสัตว์เอ้ยที่บ้านไม่มีทีวี
เยาวชนดูอยู่ต้องใช้คำสุภาพ
ดูโทรทัศน์ก็ได้ไม่ต้องดูทีวี
อันเดียวกันในชิบหาย ของคุณต้องพูดคำนี้
คำไหนครับ
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสู้สีหูหมีหูหมู
ถ้าพูดไม่ได้เรียกไอ้แหวนมาเลยไอ้แหวนเอาไอ้แหวนดีกว่าไอ้แหวนเลยได้
แหวนเป็นหัวหน้าขึ้นตอนหลัง
ขออีกรอบได้ไหม เอาหมี
หมูก่อน หมูก่อน
หมีมีขน
หมูก่อนหมูก่อน
เดี๋ยวร้อนใจหา
เอาหมู ไปยืนข้างหมี
อย่าผิดนะครับ
เอาหมีไปยืนข้างหมู เอาหางหมูไปแย่ หูหมี
เอาหางหมีไปแย่
เอาหูหมู หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหีหมู
โอ้ ว่าอะไรมันผิดจนได้ ดูสูสีหูหมีหูหมู
เอาเมื่อกี้ผมผิดเหรอ
ผิดนะดิ เด็กเยาวชนดูอยู่อายเขาเนี่ย
ดูสูสี ดูสูสีหู ดูสูสี หูหมีหูหมู
ถือว่าทุกคนใช้ได้เมื่อกี้คณะกรรมการบอกมาแล้วเอาไปก่อนคนละ99คะแนน
ขอบคุณเด้
มึงจะดีใจทำที่อะไรคะแนนเต็ม300,000ให้พูดแข่งขันใส่จังหวะคำใครคำมัน
เริ่มจาก
จังหวะออฟบิทครับหวยอ้อยหวยอ้อมก่อนเลยคนแรก คณะกรรมการช่วยตัดสินด้วยใครจะเป็นประชาสัมพันธ์ของเรา
เจอหิน แหกดูรูหิน เอาลิ้นเลียหิน ผมหัวอีออม ปัวปัว
ใช้ได้ คนต่อไป
เรตานี ปลายอีออม
เอาพี่เขาเอาพี่เขา
เรตานี ปลายวิเหียว น้ำไหลเสียว ปลายวิหัก อยู่วิไป อยู่วิมา
เอวดีมากคนต่อไป มึงหาอะไร
หาอย่างนั้นหายแล้ว จะนัดหมอมีเจ้าจะฝีจะยิดเจ้าจะนัดหมอชิด จะยิดจะฝีเจ้า ซูซาซูซา ลันอยู่ฝั่งปุ้น โดดมาฝั่งนี้ ลันอยู่ตังปุ้น โดดมาฝั่งนี้ โดดอีกที โดดบ่พ้น หล่นน้ำจ่อมเจ้า
คนสุดท้ายเฮ้ยไอ้นี่มาแล้ว อีกรอบ เต้นทำไม อีกรอบอีกรอบ โอ๊ย ไม่ต้องเต้นคณะกรรมการรอดูอยู่พูดเลย
เอาหมู ไปยืนข้างนี้ เอาหมี ไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมี เอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูทูทีหูหมีหูหมู
สูสีมาก ต่อไปเป็นจังหวะช้าๆเร็วขึ้นมาอีก step หนึ่งใครผิดตกรอบหวยอ้อยก่อนเลยครับคนแรก
หิน แหกลูกหนูหิน เอาลิ้นเลียหิน หวยออก
พวกถือว่าใช้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งของ ใช้ได้ คนต่อไป กระมั่วตลอดเลยมึงเนี่ย ของพี่เขา
กล้วยตานี ปลายพี่เหี่ยว น้ำไหลเสียว ปลายพี่หัก เอวหวีไป เอวหวีมา
เห็นพ่อเอวดีมาก
อย่านัดหมอมีอย่าพี่ใจหินเจ้า อย่านัดหมอชิด ไอ้จะฟีเจ้า ซื่อซะซื่อซะ ลั่นอยู่ฝั่งโน้น โดดมาฝั่งนี้ ลั่นอยู่ฝั่งโน้น โดดมาฝั่งนี้โดดไปที่หล่นแม่พ้นหล่นน้ำหลังจอมเจ้า
คนสุดท้าย เฮ้ย เต้นตลอดไม่ต้องเต้น
เอาหมู ไปยืนข้างนี้ เอาหมี ไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมูหูหมูหูหมีดูดูตีหูหมีหู
จับมือ มันสูสีกันมากมันตัดสินลำบากไม่รู้ใช่ใคร วัดที่ท่าเต้นใครเต้นดีมีโอกาสเข้ารอบเลยดีกว่าคนไหนเต้นเก่งมีโอกาสเข้ารอบ